สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็เด็กๆที่น่ารักนะคะระดับชั้นอนุบาลสามทุกคนเลยนะคะวันนี้พบกับคุณครูทั้งสามท่านนะคะในภาคเรียนที่สองนะคะในหน่วยที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะ ในชื่อหน่วยว่า สัมผัสน่ารู้ค่ะเด็กๆนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยัง เรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะคะส่วนสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะขอเชิญพบกับครูรถได้เลยค่ะ
ค่ะเด็กๆคะในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหนึ่ง สัมผัสทั้งห้า สอง สีและสัญลักษณ์นะคะสาม รูปทรงต่างๆ สี่ การวัดความกว้าง ความยาว ความสูง ปริมาตร และความจุนะคะ ห้า สิ่งที่นับได้และนับไม่ได้นะคะเด็กๆมาเรียนรู้กันเลยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ อวัยวะสัมผัสและก็การรับรู้นะคะอ่าเด็กๆมองมาที่คุณครูนะคะเด็กๆมองข้างหน้าคุณครูเลยเด็กๆเห็นไหมคะอันนี้เรียกว่าอะไรเนาะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะ กะปิค่ะแล้วก็มีเกลือมีมะนาวมีสำลีมีดอกไม้ ทั้งหมดนี้นะคะเด็กๆเกี่ยวข้องกับอวัยวะสัมผัสทั้งห้าของเรานะคะเอ๊ะสัมผัสทั้งห้าของเรามีอะไรบ้างคะเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆสัมผัสแรกนะคะ ตาค่ะ ตามีไว้สำหรับดู ดูสิ่งของต่างๆนะคะเรามองเห็นหมดเลยทั้งใกล้และไกลเราใช้อวัยวะ ตาในการมองการสังเกตนะคะต่อไป สองอวัยวะที่สองคือหูค่ะเด็กๆหูมีไว้ทำอะไรคะ อ๋อใช่ค่ะฟังฟังเสียงต่างๆนะคะนอกจากเราเห็นแล้วเราก็ต้องฟังเสียงสามารถทำให้เราแยกแยะได้ว่าเออเสียงนี้เสียงอะไรนะ แมวอ๋อเสียงน้ำตกเห็นไหมคะมันจะแยกเราจะสามารถแยกแยะได้เพราะอวัยวะ หูของเรานั่นเองนะคะต่อไป จมูกค่ะจมูกมีไว้ ดมกลิ่นนะคะเด็กๆสามารถจะดมกลิ่นได้มีทั้งกลิ่น หอมเช่นดอกไม้ค่ะแล้วก็กลิ่นอีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นที่เราไม่ชอบเลยกลิ่นอะไรคะเด็กๆใช่ค่ะกลิ่นเหม็นคุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆนะคะคือกะปินะคะอ่าต่อไปอวัยวะสัมผัสต่อไปก็คือลิ้นนะคะเด็กๆลองสังเกตนะคะลิ้นของเราจะมีตุ่มเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลยอันนั้นเขาเรียกว่าตุ่มรับรสนะคะมีรสสามารถที่จะแยกรสได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรสเค็มรสหวานรสเปรี้ยวเหมือนมะนาวนะคะมะนาวน้ำตาลหวานนะคะเนี่ยเราสามารถใช้อวัยวะสัมผัสลิ้นนะคะต่อไป อวัยวะสัมผัสสุดท้ายคือมือ มือมีไว้สัมผัสหรือจับสิ่งของนะคะสิ่งของต่างๆเราสามารถที่จะแยกได้อุ๊ย คุณครูจับ ไม้บล็อกอืมอันนี้เด็กๆคิดว่ามันเป็นยังไงคะ ใช่ค่ะอันนี้แข็งนะคะถ้าคุณครูจับ เด็กๆคิดว่าสีขาวๆเนี้ยจะมีลักษณะยังไงคะ นุ่มหรือนิ่มเห็นไหมคะเราใช้มือในการสัมผัสนะคะอ่านะคะเด็กๆได้เรียนรู้ทั้งหมดนะคะ อวัยวะสัมผัสทั้งห้าเลยนะคะแล้วก็วันนี้ คุณครูมีเพลงฝากเด็กๆนะคะหนึ่งเพลงเด็กๆอย่าลืมหัดไปฝึกร้องนะคะแล้วก็จะส่งคลิปมาให้คุณครูดูก็ได้นะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ เริ่มเลยนะคะ รู้รสต้องชิมด้วยลิ้นจมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ยหูฟังเสียงเพราะจังเลยหูฟังเสียงเพราะจังเลยหายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตาลิ้นจมูกหู มือคลำมือคลำ ค่ะฝากไปด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมฝึกร้องนะคะ
วันนี้เจอกับครูรสนะคะ สัปดาห์หน่วยการเรียนรู้ในเรื่องสีและสัญลักษณ์นะคะ สีและสัญลักษณ์นะคะ พอพูดเรื่องสีนะคะ คุณครูขอแนะนำเด็กๆก่อนนะคะ สีที่เป็นแม่สีนะคะ พอ เด็กไปเรียนประถมหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเด็กๆจะเรียนรู้เองนะคะ จะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินนะคะเป็นแม่สีนะคะอ่า ทีนี้ในหน่วยการเรียนรู้สัปดาห์นี้นะคะจะเน้นในเรื่องของสีและสัญลักษณ์ต่างๆนะคะจะมีสีของธงชาตินะคะธงชาติไทยของเรามีสามสีเด็กๆรู้รู้อยู่แล้วนะคะสีแดงหมายถึงชาติสีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะสีน้ำสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ สีของธงชาตินี้จะมีทั้งหมดสามสีเด็กๆทราบดีอยู่แล้วเวลาเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆจะได้ ยืนตรงเคารพธงชาติแล้วก็ร้องเพลงชาติกันทุกคนนะคะ อ่าต่อไปสีต่อไปที่เด็กๆควรเรียนรู้ก็คือสีของสัญลักษณ์ประจำวันนะคะในสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันนะคะคือวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์นะคะจะมีสีประจำวัน วันอาทิตย์ สีอะไรคะเด็กๆสีแดงนะคะวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียววันพฤหัสบดีสีส้มหรือสีแสดนะคะอ่าวันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วงค่ะนะคะเด็กๆคงทราบดีอยู่แล้วนะคะอ่าทีนี้คุณครูมีสัญลักษณ์ของสีอีกอย่างหนึ่งที่จะมาแนะนำกับเด็กๆนะคะคือสีของสัญญาณไฟจราจรนะคะ สีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวทราบไหมคะสัญญาณไฟจราจรหมายความความหมายมีว่าอย่างไรสีแดงหมายความว่า หยุดใช่ไหมคะสีเหลืองเตรียมพร้อมหยุดนะคะสีเขียวนะคะ สัญญาณไฟสีเขียวหมายความว่า รถแล่นไปได้นะคะหรือไปได้นะคะสีเขียวนะคะคุณครูก็ฝากไว้ด้วยนะคะอ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณครูมีเรื่องที่จะแนะนำเด็กๆคือสีที่ได้มาจากธรรมชาติเด็กๆคงจะทราบดีแล้วอย่างสีแดงได้มาจากอะไร แตงโม อันนี้เป็นพืชผักผลไม้สีเขียวสีธรรมชาติได้จากอะไรคะ สีเขียวใบไม้ใบผักมีทั้งเขียวอ่อนแล้วก็เขียวแก่นะคะแล้วก็ สีม่วงล่ะมะเขือกะหล่ำปลีสีม่วงนะคะสีธรรมชาติสีส้มสีแครอทสีอะไรอีกทราบไหมคะสีเหลืองโอ้โห ลูกฟักทอง ลูกใหญ่ๆเลย ปอกเปลือกออกมาเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นพืชผักที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เขาเรียกว่าสีที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะ ทีนี้สีในชีวิตประจำวันของเด็กๆ บางคนอาจจะชอบในเรื่องการแต่งกายนะคะ อย่างเช่นคุณรถวันนี้วันอังคารใส่เสื้อสีชมพู เป็นสีประจำวันอังคารใช่ไหมคะอ่าเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ นะคะอ่าครูรถมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องสีและสัญลักษณ์กับเด็กๆวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
คลิปที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในวันนี้นะคะคือรูปร่างรูปทรงนะคะซึ่งเป็นรูปร่างรูปทรงที่เด็กๆนะคะรู้จักแล้วนะคะแต่เรามาดูความหมายกันนิดนึงนะคะรูปร่างนะคะคือการนำเส้นมาประกอบกันนะคะเพื่อให้เกิดนะคะความกว้างและความยาวนะคะอย่างเช่น รูปร่างที่เป็นรูปวงกลมนะคะถ้าเราลากเส้นนะคะ มาประกบกันแบบนี้นะคะก็จะเป็นรูปวงกลมนะคะไม่มีมุมนะคะไม่มีเหลี่ยมอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะรูปร่างอันที่สองนะคะคือ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ คือการที่เราลากเส้นนะคะเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่ มาต่อกันแล้วให้มีขนาดเท่ากันนะคะมีมุมทั้งหมดสี่มุมนะคะ เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะคะ รูปต่อไปนะคะคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านตรงกันข้ามของสองด้านนี้จะมีขนาดเท่ากันนะคะและอีกด้านหนึ่งนะคะที่เป็นฝั่งตรงกันข้ามนะคะจะมีลักษณะเท่ากันเหมือนกันแต่ว่าทั้งด้านบนและด้านข้างเนี่ย จะมีความยาวเนี่ยไม่เท่ากันพอรวมกันแล้วนะคะ หมายความว่าเส้นข้างบน อาจจะมีลักษณะเป็นเส้นที่ยาวกว่าด้านล่างเป็นเส้นที่สั้นกว่า นะคะเป็นมีมุมสี่มุมเหมือนเดิมเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะลักษณะของของด้านทั้งทั้งสองด้านเนี่ยสั้นยาวนี่จะไม่เท่ากัน นะคะรูปที่สามนะคะรูปที่ขอโทษค่ะรูปที่สี่จะเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมคือเราลากเส้นมาต่อกันสามเส้นมีมุมสามมุมนะคะเราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมทั้งหมดนี้คือเป็นรูปทรงเด็กๆจะสังเกตว่าเวลาเด็กๆวาดรูปใน ในกระดาษนะคะเด็กๆจะได้รูปร่างทั้งหมดนะคะแบบนี้แล้วเด็กๆลองนึกดูสิคะว่าที่บ้านของเราเนี่ยมีสิ่งของอะไรบ้างที่มีรูปร่างเป็นรูป วงกลม นะคะเด็กๆลองนึกดูนะคะ เช่นเช่นอะไรบ้างคะ ที่มีรูปร่างเป็นวงกลม กระดุม กระดุมเสื้อเป็นรูปร่างที่เป็นวงกลมนะคะหรือว่าจานนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไรบ้างคะ สี่เหลี่ยมอาจจะจัตุรัสอาจจะเป็นกล่องนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเด็กๆต้องนึกออกนะคะใช้ทุกวันเลยเป็นของใช้ส่วนตัวคือผ้าเช็ดตัวหรือว่าประตู นะคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปอะไรบ้างคะ เป็นรูป
这一次
นาฬิกานะคะเป็นรูปพิซซ่านะคะเป็นรูปหลังคาบ้านนะคะเยอะแยะเลยนะคะต่อไปมาดูรูปทรงนะคะ
我真的睡着了。
รูปทรงก็คือจะมีลักษณะที่เป็นสามมิตินะคะคือมีความกว้างความยาวนะคะและความหนาและก็ความลึกนะคะดังตัวอย่างที่ครูให้ดูข้างหน้า นะคะ อันนี้คือรูปทรงอะไรนะคะเด็กๆรูปทรงกลมนะคะ รูปทรงกระบอก นะคะ แล้วก็ รูปทรงกรวยนะคะ แล้วก็รูปทรง ลูกบาศก์นะคะรูปทรงกรวยเด็กๆพอจะนึกออกคือกรวยจราจรหรือไม่ก็กรวยไอศครีมนะคะ รูป ทรงกระบอกก็ลักษณะแบบนี้อย่างเช่นกระติกน้ำนะคะ ส่วนรูปทรงลูกบาศก์นะคะ จะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างเช่น กล่องของขวัญนะคะนี่คือรูปทรงความแตกต่างของรูปร่างรูปทรงคือ รูปร่างไม่มีความหนาแบนเรียบนะคะเหมือนกับที่เราวาดในกระดาษนะคะแต่รูปทรงมีความหนานะคะแล้วก็มีความสูงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เด็กๆจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ รูปร่างรูปทรงก็คือการทำศิลปะนะคะ
รวมทั้งเรื่องของการวัดความกว้างความยาวความสูงเอ๊ะโต๊ะที่เด็กๆนั่งมีความสูงเท่าไหร่นะคะมีความกว้างเท่าไหร่นะคะหนังสือนะคะมีความกว้างความยาวเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวที่เด็กๆสามารถรับรู้ได้ แม้กระทั่งเด็กๆดื่มน้ำดื่มนมนะคะ เด็กๆนะคะสามารถเรียนรู้ได้เลยว่าน้ำขวดหนึ่งมีปริมาตรความจุเท่าไหร่นมที่เด็กๆดื่มมีปริมาตรความจุเท่าไหร่นมนะคะเด็กๆมีปริมาตรสองร้อยมิลลิลิตรนะคะน้ำขวดเล็กหกร้อยมิลลิลิตรน้ำขวดใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรอันนี้เราเรียกว่าปริมาตรหรือว่าความจุ นะคะนี่คือสิ่งที่เด็กๆสามารถรับรู้ได้นะคะหรือว่าเรียนรู้ได้ในเรื่องง่ายๆนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ สิ่งที่นับได้กับนับไม่ได้ คนพืชสัตว์เราสามารถนับได้มีกี่คนมีสัตว์กี่ตัวมีต้นไม้กี่ต้นเรานับได้ แต่สิ่งของบางอย่างนะคะนับไม่ได้เราจะนับได้ต่อเมื่ออยู่ในภาชนะเท่านั้นเช่นนะคะน้ำแข็งเราต้องนับว่ามีน้ำแข็งกี่ถุง น้ำตาลเม็ดเล็กๆนะคะถ้าใส่ถุงเราสามารถนับได้ว่ามีน้ำตาลกี่ถุง นะคะ นมต้องอยู่ภาชนะหรือว่าในกล่องเท่านั้นเราถึงจะนับได้ว่ามีนมกี่กล่องนะคะนี่คือสิ่งที่นับได้และนับไม่ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัว นะคะครูคิดว่านะคะเด็กๆนะคะสามารถเรียนรู้ตรงนี้ได้ง่ายมากที่สุดเลยนะคะลองสังเกตดูนะคะว่า สิ่งที่ครูพูดได้แก่อะไรบ้างที่อยู่รอบตัวเรา นะคะเราเรียนรู้ในเรื่องง่ายๆเหล่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะที่คอยแนะนำลูกๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ
บ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ